วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลสบเตี๊ยะนะอำเภอจอมทองนะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หน้าแปลงที่ดินเนี่ยเป็นถนน2เลน ส่วนฝั่งนู้นที่เห็นน่ะ เป็น จังหวัดลำพูนนะอำเภอบ้านโฮ่งนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นแม่น้ำปิงนะ ข้ามสะพานมาปุ๊บก็จะเป็นในส่วนของเชียงใหม่ละ ตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองนะจังหวัดเชียงใหม่ ที่ดินแปลงนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเจ้าของทรัพย์มีการขยับและปรับลดราคาลงมานะก็เลยต้องมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในส่วนของราคานะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ1ไร่กับ355ตารางวาแนวเขตตั้งแต่เสาไฟเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปถึงต้นกล้วยเนี่ยความกว้างอยู่ที่37เมตรนะครับส่วนความลึกอยู่ที่97เมตรครับผมแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนลาดยาง2เลนท่านผู้ชมแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราวิ่งไปก็จะเป็นฝายวางปานนะก็จะมีขายพวกปลาแห้งแล้วก็มีร้านอาหารนะท่านผู้ชมแล้วก็ภายในแปลงนั้นลำไยอายุนะครับ7ปี ลำไยทั้งหมดภายในแปลง60ต้นท่านผู้ชม เลยไปมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวนะก็เหมาะที่จะปลูกบ้านเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของลำไย คนสวนเนี่ยเพิ่งจะเก็บขายไปเมื่อ2เดือนที่แล้วนะ ได้ทั้งหมด 200,000 กว่านะราคามันอยู่ที่ราคารับซื้อณเวลานั้นนะครับท่านผู้ชมส่วนปีที่แล้วเนี่ยขายไปอยู่ที่ 160,000 นะแต่ปีเนี้ยได้ทั้งหมดเนี่ย 200,000 กว่าก็คือก่อนหน้านี้ผมมาถ่ายทำคลิปเนี่ยยอมรับว่าลำไยเนี่ยดกมากๆเลยแล้วภายในแปลงเนี่ยลำไยทั้งหมด60ต้นท่านผู้ชมอายุลำไย7ปีนะ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าท่านผู้ชมแล้วก็ท้ายแปลงเนี่ยจะติดลำเหมืองสาธารณะนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมในส่วนของภายในแปลงที่ดินนะ สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่เกษตรหรืออาจจะปลูกบ้านเนี่ยผมถือว่าที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะนะครับ นี่นะสามารถปลูกบ้านได้นะ แล้วในส่วนของ ด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกท่านผู้ชม พระอาทิตย์อยู่ด้านบนนะ นี่นะก็ถือว่าเป็นทิศที่ดีมากๆเลย แล้วก็ฝั่งนี้เกษตรกรเขาไว้พักผ่อนนะอาจจะไว้รับประทานอาหารเวลาทำไร่ทำสวนเสร็จก็อาจจะไว้พักผ่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นขนุนนะ นี่นะเป็นต้นขนุนนะ นี่นะส่วนไม้ตรงเนี้ยเขาไว้ค้ำยันบางทีลำไยมันดกอย่างเงี้ยกิ่งมันจะฉีกนะเนี่ยไม้ตรงเนี้ยเต็มเลย ฝั่งนี้ก็มีมะนาวด้วยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยต้นมะนาว ลำไยยังสาวว่าท่านผู้ชมอายุ7ปีเองยังออกผลผลิตให้เราได้อีกหลายรุ่นเลยนะ ถือว่าลงทุนครั้งเดียวเนี่ยสุดคุ้มเลย อันนี้มีมะนาวแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมมีมะนาวแล้วนะ อันนี้มี หัวข่าด้วยนะเนี่ยนะ โอ้โหแล้วก็ตะไคร้ก็มีท่านผู้ชมนะโอ้โหสุดยอดเลย คุ้มๆกันไปเลย ส่วนพริกแล้วก็ถั่วฝักยาวใช่ไหม เราก็หาซื้อได้เพราะว่าท้ายแปลงที่ดินของเราเนี่ยเขาปลูกถั่วฝักยาวนะปลูกกะเพรา ปลูกพริกขี้หนู ปลูกกวางตุ้งแล้วก็มีพ่อค้าคนกลางมารับถึงที่เนี่ยอันนี้ท้ายแปลงเราสุดแล้ว แล้วก็ติดลำเหมืองสาธารณะเนี่ยนะ ตรงนี้แม่น้ำเนี่ยผมถามจากเกษตรกรว่าแม่น้ำตรงนี้ที่ไหลมาเนี่ยมาจากไหนปรากฏว่ามาจากดอยอินทนนท์ครับเป็นแม่น้ำแม่กลางนะครับนี่นะ อันนี้ก็เป็นสายน้ำที่ไว้หล่อเลี้ยงในพื้นที่เกษตรนะ แล้วก็ในส่วนของท้ายแปลงตั้งแต่มุมนู้นเลยนะ มาจนสุดตรงนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ภายในแปลงของเราเนี่ยลำไยทั้งหมด60ต้นตามแจ้งนะราคา 1,800,000 นะราคานี้ผู้ซื้อต้องออกค่าโอนเองนะครับเพราะว่าเขาขยับราคาลงมาตั้ง 200,000 แล้วนะ ตรงนี้ก็มีมะนาว1ต้นท่านผู้ชม นี่ท้ายแปลงของเรา อันนี้เกษตรกรปลูกกวางตุ้งปลูกคะน้าปลูกพริกขี้หนูนะ แล้วก็มีกะเพรา แล้วก็ตรงนี้เป็นถั่วฝักยาว แล้วก็ที่เห็นเป็นไม้เนี่ยสูงๆขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เขาจะปลูกถั่วฝักยาวทั้งหมดเลย แล้วก็รถที่มารับซื้อเนี่ยเป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขาจะซื้อขายกันอยู่ข้างในนะ ข้างในเนี่ยนะ นี่สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะ ก็มา แจ้งในส่วนของราคานะเพราะว่าทรัพย์ทุกทรัพย์ผมขายในราคาเจ้าของนะครับผมไม่บวกไม่เทินทั้งสิ้นนะ ส่วนที่ดินแปลงไหนที่มันมีการขยับราคาลงมาเนี่ยผมก็ต้องทำคลิปเพื่อที่จะชี้แจงนะครับแล้วก็ในส่วนของ ท้ายแปลงสังเกตดูที่เห็นน่ะจะเป็นดอยอินทนนท์นะส่วนของแปลงที่ดินท่านผู้ชม ห่างจากโรงพยาบาลห่างจากโลตัสนะครับใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่5นาทีเองไม่ไกลนะ แล้วก็ห่างจากศูนย์ราชการนะครับสถานีตำรวจธนาคารตลาดสดแล้วก็ วัดพระธาตุศรีจอมทองเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่10นาทีเท่านั้นนะครับไม่ไกลนะถือว่าการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ห่างจากอำเภอดอยหล่อ32กิโลเมตรแล้วก็บ้านโฮ่ง29กิโลเมตรท่านผู้ชม นี่นะ ผมเดินมาในส่วนของข้างแปลงแล้วนะ ก็จากหน้าถนนลาดยางนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ ความลึกอยู่ที่97เมตรจนสุดที่ติดกับลำเหมืองนะครับแล้วก็ที่ดินของเราอยู่ตรงขวามือเนี่ยนะ อายุลำไย7ปีเนี่ยนะ นี่ของเราก็มีตะไคร้ด้วยนะเนี่ยนะ พืชผักสวนครัวก็พร้อมเหมือนกันนะครับผมท่านผู้ชมนี่นะ ก็ผมถึงแจ้งว่าก็เหมาะที่จะปลูกบ้านเหมือนกันนะ นี่ภายในแปลงแจ้งแล้วนะลำไย60ต้นท่านผู้ชม ย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งพิกัดอยู่ที่ตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผมการชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้าวันถึง2วันท่านผู้ชม เบอร์โทร 080-147-6634 ID Line ก็เบอร์โทรเนี่ยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงกัน วันนี้มีคุณลูกค้าเดินทางมาจากชลบุรีผมมา standby คุณลูกค้าก็สนใจที่ดินแล้วก็บ้าน เดี๋ยวผมเสร็จจากที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางเพื่อไปคอยคุณลูกค้านะครับโอเคผมมาอยู่ในส่วนของหน้าแปลงที่ดินแล้วนะ เนี่ยนะความกว้างอยู่ที่32เมตรนะ แล้วก็หน้าแปลงหันไปทางทิศตะวันออกผมหันหลังเข้าแปลงนะด้านหน้าคือทิศตะวันออกท่านผู้ชม โอเคครับผมไปก่อนนะครับ